GPX MAD 300 Max โอ้โหทำไมมันชื่มยาวจังเลยเนี่ยหนึ่งสูบ 300 cc ของเจ้า GPX ของเรานี่เอง รถ 2 ปีเองอะสวยกิ๊กแน่นอนนะครับผม เลขไมล์ 11,400 เท่านั้น อันนี้เป็นหัวฉีดนะ เครื่อง 300 37,500 บาทเท่านั้นนะครับผม สวัสดีครับ พบกับร้าน ARM UTCC อีกแล้วนะครับผม วันนี้นะทางร้านเราจะขอนำเสนอนะครับสำหรับเจ้า GPX MAD 300 Max โอ้โหทำไมมันชื่มยาวจังเลยเนี่ยหนึ่งสูบ 300 cc ของเจ้า GPX ของเรานี่เอง คันนี้นะรถจัดทรงมาบ้างแล้ว รถนี่ไม่11,000เองอะ11,000 แล้วไปซื้อกับเจ้าของมาเลยแล้วจัดทรงมาแล้ว ดูนะมีอะไรบ้างนี่ยางหน้าหลังนี่ใหม่แน่นอน รถปี 2020.21 จด 21 ก็ปี 2564 ดูดิ นี่คือ 256 รถ 2 ปีเองอะสวยกิ๊กแน่นอนนะครับผม นี่ อันดับแรกนะครับ ของแต่งกระจกปลายแฮนด์ตุ๊กตายกเยื้องของโมโตวูฟทำให้สมรรถนะการขับขี่เราแบบคล่องตัวขึ้น เพราะมันยกเยื้องเข้ามาในตัวนี่ crash bar พร้อมกันล้ม โอ้โหแจ๋วเว้ยไฟเลี้ยว LED ท่อเดิมนะ แต่ว่าเป็นท่อเดิมผ่ากันดีดนี้เป็นของเดิมที่เขาให้มาไฟเลี้ยวแต่งนี่ประมาณนี้ รถแทบจะไม่มีตำหนิกันเลยทีเดียวเชียว โอ้ มีการหม้อน้ำมาแล้วด้วยนะครับ ไฟเลี้ยวเขาเป็นเดิมๆเป็น LED มาจากศูนย์อยู่แล้ว ดูสภาพโดยรวมไม่มีปัญหาอะไรเลยนะ เลขไมล์ 11,400 เท่านั้น อันนี้เป็นหัวฉีดนะ เครื่อง 300 ขออนุญาตทำการสตาร์ท เป็นไง เสียงเดินดุเฮ้ย เฮ้ย เสียงเดินมันเว้ย มันเว้ย นี่ระบบไฟต่างๆกันนะครับผม สูงต่ำ ซ้าย ขวา เป็นไง ไฟท้ายเป็นไง นี่ ไฟเลี้ยวอยู่นี่นะ ซ้าย ขวา ไฟเบรก ปุ๊บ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 เฮ้ย ขออนุญาตดับเครื่องก่อน อธิบายก่อน คันนี้ทะเบียนโอนภาษี 67 นะ ป้ายทะเบียน <laughs> ป้ายภาษีเขาปลิวไปพร้อมกันเลยครับ แต่เราสามารถขอใหม่ได้ทั้ง2อย่าง ทั้งป้ายทะเบียนและป้ายภาษี แต่เรามีหลักฐานให้นะเขามีรูปถ่ายมาให้ว่าผมต่อมาแล้วนะ 67 นะ แต่เราก็สามารถขอใหม่ที่ขนส่ง ขอได้ตอนโอนได้เลยนะครับ ว่าขอแผ่นป้ายใหม่ ขอแผ่นป้ายภาษีใหม่ เท่านั้นเองสำหรับเจ้า GPX MAD 300 Max ปี 2020.21 ทะเบียนโอนภาษี 67 จัดส่งมาบ้างแล้วหล่อขนาดนี้ แล้วเราจัดให้เพียงราคา 37,500 บาทเท่านั้นนะครับผมสงสัยตรงไหนนะ โทรมาสอบถามกันได้เลยนะครับ 089-121-8309 ผมอาร์มจากร้านอาร์ม UTCC ยินดีรับสาย หรือจะมาดูตัวจริงกันได้นะครับ รถอยู่สมุทรสาครพระราม 2 ใกล้กับวัดสามพันท้ายนรสิงห์นะครับ ถ้ามาไม่ถูกยังไงปักหมุดมาเลย ร้านอาร์ม UTCC ช่องทางติดต่อสอบถามเพิ่มเติม Line @armutcc นะครับ อย่าลืมใส่แอดนำหน้าด้วยนะ แอดมินเรารอตอบ 24 ชั่วโมง <laughs> คันนี้ยังถามเลยพี่ ผมทักมาตี 1พี่ก็ตอบว่าใช่ตอนนั้นเล่นเกมอยู่ <laughs> ถ้าชอบคลิปนี้สนับสนุนร้านเล็กๆของเรา รบกวนไลค์แชร์ Subscribe ให้ ARM UTCC ด้วยนะครับ ARM UTCC ร้านเล็กเซอร์วิสใหญ่เช่นเคย ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ